สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับโจ๊กนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเครื่อง ห้าสามสามห้า นะครับ ที่ขึ้นโค้ดนะครับ หนึ่งสองสี่สามหนึ่งสาม นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูว่าเราแก้ไขยังไงนะครับ โค้ดหมายเลขตัวนี้นะครับ ก็มาจากได้หลายสาเหตุนะครับหนึ่งอาจจะเป็นการลองเปลี่ยนแผงหรือ test สลับแผงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผง เอ็ม ซี ยู หรือแผง อี เอส เอส นะครับ มันจะฟ้องว่าตัวเครื่องนี้หมายเลขเครื่องไม่ตรงกันนะครับ ก็ทุกครั้งที่มีการ test แผงหรือเปลี่ยนแผงนะครับ มันจะขึ้นโค้ดตัวนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปทำตัว เอส วี เอ็ม นะครับ ตัวเครื่องให้ตรงกันนะครับ โดยเข้าตามนี้เลยนะครับอันดับแรกนะครับ ผมก็เข้ามา service mode นะครับ กดศูนย์ค้างไว้ประมาณ สิบวินะครับ แล้วก็กดบวกสตาร์ทสีเขียวนะครับ ก็จะขึ้น passcode นะครับ ก็ใส่ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ก็ confirm ครับผม โอเค ก็ login นะครับผม อ่ะ กด login นะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาตรงเลื่อนลูกศรลงทีหนึ่งนะครับ แล้วก็หามาครับว่า adjustment นะครับ ก็จะมาตรงหัวข้อ adjustment and other นะครับ ก็จะมี machine ไอ ดี and billing data นะครับ นี่นะครับ ผมจะตั้งตัวเนี้ยตั้งหมายเลขเครื่องให้ตรงกันนะครับ เมื่อกี้เครื่องมันบอกว่าหมายเลขเครื่องไม่ตรงกันนะครับ ผมก็จะเอาไอตัว อ่ะ ตรง S Y S หนึ่งนะครับ S หนึ่งนะ ผมจะใช้ตัว serial เนี้ย ศูนย์ หนึ่งสอง เก้าหนึ่งหกนะครับ กด start นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หก นะครับ อ่า confirm นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หก นะครับ สองตัวนี้ต้องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ confirm นะครับ โอเคนะครับ ตัวเครื่องนี้ก็หมายเลขเครื่องก็จะตรงกันทั้งหมด สาม ตัวแล้วครับ มันจะเป็น ไอ โอ ที เอส วาย เอส หนึ่ง เอส วาย เอส สอง นะครับ กดโค้ดนะครับ กดโค้ดออกนะครับ เลือก exit keep lock นะครับ แล้วกด yes นะครับ ก็รอเครื่อง reboot ตัวเองครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ระหว่างรอเครื่อง reboot นะครับ ก็หลักๆเลยแผงของเครื่อง ห้าสิบสาม เราก็จะมีอยู่ สอง แผงหลักๆนะครับ ตัวแผงที่มีพอร์ตแลนเนี่ยนะครับ หรือที่มีฮาร์ดดิสก์อยู่ตรงข้างหลังหรือพอร์ตแลนก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราจะเรียกแผง อี เอส เอส นะครับ ส่วนแผง เอ็ม ซี ยู นะครับ แผง เอ็ม ซี ยู จะอยู่ตรงที่ตรงที่ถาดข้างหลังนี่นะครับ ที่มีสายเชื่อมต่อถาดนะครับ จะอยู่ที่แผงชุดนี้ครับ เราจะเรียกแผง เอ็ม ซี ยู หรือแผง อ่า ไอ โอ ที นะครับ ส่วนข้างบนตัวนี้เราจะเรียกแผง อี เอส เอส นะครับ ของเครื่อง XEROX นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้รอเครื่องบูตอยู่นะครับ โอเค เครื่องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็น ห้าสามสามห้า นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะขึ้น หนึ่งหนึ่งหก นะครับ ขึ้น หนึ่งหนึ่งหก ตัวนี้ก็จะเป็น step ของฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็กด stop สาม Energy Save นะครับ แล้วปิดเปิดเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น step ของการอ่า format hard disk อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ gen มานะครับ ตัวเครื่อง reboot มาก็จะขึ้นหน้าจอปกติเลยนะครับ ก็เราเข้าไปดูนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาตรงสภานะครับ ตัว billing นะครับโอเค ก็จะเป็นตัวเครื่องที่เราทำไปเมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ กรณีนี้นะครับ ก็ขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับ หนึ่งก็มีการเปลี่ยนแผงนะครับ เอ็ม ซี ยู นะครับ เปลี่ยนแผง อี เอส เอส นะครับ บางทีเปลี่ยนแผงใดแผงหนึ่งแล้วตัวเครื่องมันไม่รู้จักกันนะครับ ก็เลยขึ้นโค้ดตัวนี้เพื่ออ่าให้เราได้รู้จักนะครับ ว่าตัวเครื่องนี้มีอุปกรณ์ที่ไม่ตรงกัน เราก็ไปทำตัว เอ็น วี เอ็ม เครื่องนะครับ adjustment ให้มันตรงกันนะครับ โดยวิธีเข้าไปทำตามที่ผมทำแบบเมื่อกี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ